สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราขออนุญาตนับท่าดิบเพลงบุษบานะคะ เป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์นะคะอ่าของของเรานับอาจจะเพี้ยนจากอาจารย์ไปนิดหนึ่งนะคะ เพี้ยนนิดเดียวนะคะ แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ตามแบบที่เราเต้นมานะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะปรับ ปรับ กล้องให้เห็นชัดอีกนิดหนึ่งนะคะ ทั้งหมดหกแปดนะคะ บุษบาของอาจารย์นิรันดร์นะคะเราจะเริ่มจากข้างหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แปดที่สอง หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่หก หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด แปด แล้วก็จะเริ่มทิศนี้นะคะ ขึ้นภาพออกขวาเลย หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ไปที่สอง หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปไปที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่หก หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด แปด ทิศนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ไปที่สอง หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่หก หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด แปด ทิศนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ขึ้นไปที่สอง หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่หก หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด แปด ทั้งหมด หกแปด นะคะ บุษบาลองไปเต้นกันดูนะคะ ขอบคุณอาจารย์นิรันดร์นะคะ ท่าต้นแบบเครดิต ขอบคุณเครดิตจากท่าของอาจารย์นิรันดร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ